อยู่สนามบิน Narita Airport นะครับ ก็ กำลังอันนี้ผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะครับ ผ่าน Immigration แล้วนะครับ ก็กำลังจะไป ประตูขึ้นเครื่องนะครับ ด้านในนะครับ รู้สึกคึกคักมากเลยผู้โดยสารเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับของ ANA มันเหมือนฝนจะตกเลยแหละวันเนี้ย แต่ก็ตก <laughs> ไม่ใช่เหมือนนะครับ คือฝนตกนะครับ เจ้าหน้าที่ด้านล่างก็กำลังทำงานกันแบบขมักเขม้นนะครับ ของเจ้าหน้าที่สนามบิน อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ Duty Free ของ แต่ละร้านนะครับ เอามา ขาย อะไรอยู่ที่ตรงนี้เลย ที่สนามบินนะครับ อากิฮาบาระ เข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้ สินค้าน่าสนใจมากเลยนะครับ เยอะด้วย โตเกียวบานาน่า ใครมาญี่ปุ่นนะครับ ต้อง จัดการเลยโตเกียวบานาน่า
I did it last time. I don't need a gift every time.
คนเยอะมากเลย สินค้าของญี่ปุ่นมันน่าสนใจ คือตัวแพคเกจจิ้งนะครับ ที่สำคัญก็จะบอก วันหมดอายุนะครับ วันหมดอายุเมื่อไหร่ยังไง ญี่ปุ่นนี่สำคัญมาก เวลาเขาซื้อของเนี่ยเขาจะดูวันหมดอายุ มีเสียงดนตรี เดินออกไปก่อน
Ça, c'est du shozu, je pense.
ประตูทางออกขึ้นเครื่องของเราก็คือ 25 นะครับ ตอนนี้ มีเวลาเยอะมากเลยนะครับ เดินดูก่อน
No, no saliste como debes. Mira. De allá para acá.
ร้านค้าภายในสนามบินนี่แบบ สุดยอดเลยนะ สินค้าหลากหลาย อันนี้ tax free นะครับ อากิฮาบาระ ช็อกโกแลต อยู่ญี่ปุ่น ไอสินค้าของญี่ปุ่นที่เขามีราคาดีนะครับ นั่นอาจจะมาจากตัวการ ห่อนะครับ การ packing นะครับ เป็นการ up ราคาขึ้นมาในตัวด้วย แต่ละอย่างนะครับ ขนม อย่างโตเกียวบานาน่านะครับ เขาห่อมาแล้วมันดูดีอ่ะ คนก็เลยแบบนิยม มันมีเสียงดนตรีเลยไม่กล้าเข้าไปใกล้ อยู่สนามบิน Narita นะครับ ANA ครับ สายการบิน ANA ด้านนอกจะเห็นว่ามันเหมือน มันไม่ใช่เหมือนแล้ว คือมันฝนตกอ่ะ วันนี้ตกทั้งวันเลย กำลังจะกลับไทยแล้วนะครับ เครื่องออกตอน 6 โมงเย็น เวลาญี่ปุ่น ก็เลยมารอขึ้นเครื่องรอนานหน่อยนะ เพราะว่า มาถึงตั้งแต่ บ่ายโมงอ่ะ มาถึงตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ ก็เลยแบบ โอ้โห รออีก 6 โมงเย็นนะครับ เครื่องออกนะครับ Hello Hello how are you? I'm going back to Thailand. <laughs> My flight at 6 o'clock.
At the airport, Narita Airport now. มาดูสินค้า สินค้าแบรนด์เนมเยอะแยะเลย มันจะมีแท็กฟรีนะครับ ร้านของ อากิฮาบาระ คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมาก โตเกียวบานาน่าครับ ส่วนมากคนไทยมาก็จะ เอาโตเกียวบานาน่ากลับประเทศ เยอะมากเลย บรรยากาศคึกคักครับ สินค้าแบรนด์เนมก็เยอะนะครับ สวยงามเลย <coughs> รอขึ้นเครื่องครับ 6 โมงเย็น <chuckles> 6 โมงเย็น นานมากเลย มาตั้งแต่บ่ายโมงนะ อีกนานนะ <chuckles> ก็จะถึง 6 โมง <chuckles> อันนี้จะเป็น United Club โอ้ ไฮโซมากเลยครับ High Class Star Alliance นะครับ ใครเป็นสมาชิก Star Alliance นะครับ ก็สามารถมาใช้บริการได้เลย ของเราประตูทางออกขึ้นเครื่อง 25 ไม่ได้แล้วต้องเดินกลับนะครับ เดินกลับ อันนี้มัน 33 ถึง 47 เดินกลับก่อน 25 เราต้องไป 25
ユナイテッド航空6便と ANA6450 便ヒューストン行きがただいまご搭乗の最終便を
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณจากใจจริงๆ
いたしております。34番ゲートよりご搭乗ください。 Attention please. This is the final call for United Airlines Flight 6
United Airlines เรียกแล้ว <laughs> Air Japan ยังไม่เรียก 6 โมงนั่นแหละ Air Japan
50 to Houston. Departing passengers should proceed to gate number
อันนี้เป็นของ
34 immediately.
ANA ครับ ANA Hello, nice to meet you again. I'm fine, thank you. How are you? I'm going back to Thailand. Wait for the flight departure at 6 o'clock, <laughs> 6 p.m. <laughs> Long time waiting here at the airport. <laughs> Narita Airport is very busy. Yeah, I'm back to Thailand. Yeah, from Tokyo to Bangkok. Duty free shop. That is the tax free Akihabara. Oh, really, really popular. Many people here. The last shopping before go home. <laughs> คนเยอะมากครับ คนเยอะ
我不知道，这我不知道，这我不知道。我不知道提早多久进来。
ประตูทางออกขึ้นเครื่องของเราคือ 25 นะครับ I'm going to the gate number 25 for departure.
Mr. Henan Kevin.
What is that? <laughs> Oh, still have dining shop here. Very popular, many people waiting. ข้างในคนก็เยอะมากเลย ขอบคุณนะครับ โอเค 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 ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ I will ขอบคุณนะครับ Thank you very much for watching and for support. I will finish my live now and I going to the gate number 25 for departure. ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะยุติการไลฟ์สดแล้วนะจะไปประตูทางออกขึ้นเครื่องก่อน บ๊ายบาย